3 แต้มแน่นอนครับผม
สู้ๆนะครับ3แต้มครับ
ขอให้พี่ๆทุกคนเต็มที่แล้วก็เก็บ3แต้มให้ได้ครับก็ให้พี่ไม้เก็บคลีนชีทด้วยครับ
ขอให้พี่ๆทุกคนทำเต็มที่ครับขอให้พี่ไม้ assist 2ลูกครับผม
assist เลย
ครับ
เป็นกำลังใจให้นะครับ3แต้มครับผม
อ่านว่าอะไรวะ แพ้สะกดไม่เป็นวะมันต้องชนะเว้ย อะไรวะเนี่ย ชนะนะนะ แบบเสียงน่ารัก
สู้นะครับ
แบบเสียงนุ่มหน่อยนุ่มหน่อย
สู้ๆนะครับ
เสียงโหดเสียงโหดเสียงโหด
สู้ๆนะครับ
เฮ้ย โหดอีก
ปัญญาอ่อนดูดิดู